การเจ้าอะสบายดีก่อน
<laughs> สบายดี
ฮะ
เจ็บตา เจ็บกระโปรงตา
น้ำตาไหลบ่ เจ็บแฮงบ่ตอนนี้ จักมื้อแล้วเจ็บน่ะ
สองสามมื้อ
สองสามมื้อแล้ว อ๋อกินยาก็บ่ลงบ่
<laughs> เจ้าถามคือคน <laughs>
บ่ กินยาก็บ่ลง
ลงแต่บัดกินยาเบิดฤทธิ์ยาแล้วก็เจ็บคือเก่า
เบิดพิษยาก็เจ็บคือเก่า บัดนี้สิไปกวดเบิ่งบัดนี้
<coughs> ไปกวดเบิ่ง
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อ่ามาฮอดมาถึง อยู่ที่ อ่า ห้องหมอเมืองแล้วเนาะ แซ่บบ่ลูกหล่ะ หึ
เจ็บ
พาทางภรรยาเพิ่นมากวดพี่น้องอะเนาะ อ่าเพิ่นก็เข้าห้องกวดไปแล้วพี่น้องอะเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ให้เข้าให้ถ่ายพี่น้องเนาะ อ่าให้อยู่นอกพี่น้องเอ้ย ถ่ายท่านหมอเพิ่นบ่ได้ว่าซั่นเนาะ อ่าก็รอแต่ทางภรรยาเพิ่นอ่า ออกมาก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นทั้งตรวจเลือดเจาะเลือดพร้อมกินนี่พี่น้องเนาะ โอ้มาฮอดแล้วก็รถพี่น้องเนาะ รถจอดไว้อยู่พู้นพี่น้องเนาะ อ่าเธอพี่น้องเอ้ย โด นะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอยู่นี่เด้อพี่น้องเนาะ โดยนะพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็อยู่ที่ห้องหมอเมืองพี่น้องเนาะพาทางสาวบุญเพ็งเพิ่น หรือว่าภรรยาแหละพี่น้องเนาะมากวดเพิ่นเจ็บหัวแฮงพี่น้องเนาะเจ็บหัวแล้วก็เจ็บกระโบงตาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ถือว่ามื้อนี้บ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าทางภรรยา อ่าภรรยาเพิ่นมากวดเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะก็สิเป็นมื้อใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีลูกล่ะ
สบายดี
สบายดีป้าลุงกับเจือ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้อีหล่ามาหยังมื้อนี้
อีดามาอัน ชักยาให้แม่ก็เป็น
ทักยาให้แม่ แม่เป็นหยัง
แม่เป็นไข้
แม่แม่บ่สบายบ่
แม่ดู
โอ้โดยโดยพี่น้องเนาะ ออกมาแล้วพี่น้องเนาะ เออ เอารอรอก่อนพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิ ตรวจออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ย อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ถือว่า ผู้คู่ผู้คนก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้พี่น้องเนาะ ทางสาวบุญเพ็งเพิ่นนี่ เจ็บ หัวแล้วก็เจ็บหน่วยตาเนาะพี่น้องเนาะตาแล้วก็น้ำตา อ่ามื่นกับเวลาเวลาเรามื่นขึ้นนี่มันแบบน้ำตาไหลนะพี่น้องเนาะ อืม ช่วงนี้บัด มันค่ำก็ยังบ่มียังมาเป็นใช่เนาะโอ้ย โรคพยาธิโรคานี่ก็ล่ะอิ่มแล้วบ่ เฮ็ดหยังอะน่ะ จับเจือ ปลาลุงเบิ่งอยู่ได้นี่น่ะให้ผามันเด้ ให้ผามันน่ะ เอาผามันมาใส่ไปเอาไปลูกไปหัดไป มื้อนี้ก็ถือว่ายัง ไคกว่าเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ ลมแฮงพี่น้องกันเนาะ โอ้เอาฮะหนาวบ่ เอาซบใส่ซบใส่ เห็นไหม อืมบอกป้าลุงแล้วไม่กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับ กิน
โอ้ลูกซีนบ่
กินเลย
โอ้ว่าเจือบ่เจือนางว่าเจือ
ชิ
อืมบอกถามป้าลุงป้าลุงถามว่า แม่แม่มื้อนี้แม่เป็นหยังจะมาซักยา
เป็นไก่
ฮะ
เป็นไก่เจ็บปวด
เป็นไข้เจ็บหัวก็มาว่าเจือเลยพี่นาเจือเลย ไข้เจ็บหัวบ่ อืมโดยเนาะอารุ่นไปใช้มันนี่
ด้วย โรงเรียนแล้ว
โรงเรียนแล้ว โอ้หายแล้วพี่น้องเนาะ ไปทางไหนบัดนี้
เมื่อแล้วมัน
เมื่อไร
ได้เลย
เรียบร้อยแล้วบ่
เมื่อนานแล้วมัน
เรียบร้อยเลย
เป็นอะไรเพิ่นว่ากวดเป็นอะไร
เป็นว่าเป็นเป็นบัตร
ฮะ บ่แม่นยาเท่าไดเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นรถเฮาเนาะ
ผูกไปรถเฮาผูกไป ไปไปพี่น้อง <laughs> ไปไปไป
ลงรถแล้วกี่ว่ารถ
โอ้ลงรถได้พี่น้องเลยเนาะ
ดี
เพิ่นบ่ซักยาบ่
บ่
ฮะ
บ่
อ้าวคือบ่ซักยา
แล้วเป็นบุญเป็นบ่ได้ซักเนาะ
เพิ่นบ่ซักให้บ่
เพิ่นบ่ซักให้
เพิ่นกวดเบิ่งเลือดซื่อๆ
โดย
อืม
ซักอยู่ ไม่เป็นยากินเนาะ
มีแต่เพิ่นวางยาให้บ่
โดย
เออ
วางยาให้เมื่อกิน
วางยาให้มื้อกิน มียาหยังแน่เนาะพี่น้องเอ้ย พี่รถเฮาเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งก่อน
ลงรถ
มาก่อนดูหล่ามาก่อนเบิ่งหาเนาะมียาหยังแน่ไข่มันอยู่ อืมพี่น้องเอ้ย นี่ยาแก้แพ้ไปจักนี่บ่
แม่นบ่
จักแล้วเนาะข้อยก็บ่เคยเห็น
นี่นี่จะ
มีอะมกเนาะคือสิแม่นอะมกอันนี้เนาะ
ฮะ นี่ยาแก้อักเสบหรือว่า
มันเชื่อบ่
ต้านเชื้อ มีสองแผ่นบ่เนี่ย อ่านี่ยาแก้ปวดนี่ เป็นวางยาแก้ปวดเนาะพี่น้องเนาะพาราเซตามอลนะ
นี่แซลมอนได้ตัวนี้
มีที่แพงนี่บ่ โอ้นี่เด้ ใบ
แล้วก็ให้ใส่แมส
ฮะ ใส่แมสยัง
ให้ใช้ผ้าปิดปากไว้
เออใส่ผ้าปิดปากเด้อเจ้าเนาะ อืมเพิ่นบ่ได้นัดบ่ได้หยังบ่บ่ได้บอกหยังบ่
บ่
เอามาตรวจเลือดเด้อซะ
เพิ่นว่าปกติ
ปกติบ่ เออเลือดปกติ อืมบ่มีหยังลูกหล่ะปะ
บ่มีหยังดอก
เออโอเคบัดนี้ก็ถือว่ากลับนาเฮาบัดนี้เนาะ มีแต่เพิ่นวางยาให้ซื่อๆพี่น้องเนาะ
บางอย่าง
อันนี้สิเป็นอ่า ปึ้มติดตามพี่น้องเนาะ เวลาเฮามากวดพยาธิเฮาก็จะเอาปึ้มนี้มาอีกพี่น้องเนาะ อ่ามาอีก มันก็ บ่ได้เสียเงินหลายว่าซั่นเนาะอ่าเฮามีปึ้มอันนี้พี่น้องเนาะ
อยู่ล่ะ
ว่าเป็นโรงหมอโรงหมอเมือง อืม
เจ้าเจ้า
อันนี้เพิ่นทำวางยาเมื่อกินยาเบิ่งก่อน อ๋อถ้าว่ายังบ่
ค่ายา สามสิบห้าพันยา
ไข้ก็ ซัก
มันมา
แม่น
ซักยาเนาะ
เจ้ามา
อ๋อแล้วล่ะ
เว้าหยังดีลูกเอ้ย
ไปทางไหนต่อบัดนี้
แป๊ด ป๊อดแป๊ดจัง
ถ้ามันยังไม่บอก
นะตรงเจ้านะ
บอก ไอ้เจ้าบ่ได้ มามาแล้วมามา
อืมหมอ
อ่ะพี่น้องเนาะ ก็สิพากันไปทางไหนบัดนี้
เมื่อละ
เมื่อนาเนาะ
เอา
เมื่อแบกอ่าเบิ่งไก่เบิ่ง
มาหน่อย
อ่า เกลือหมูเกลือมาแหละพี่น้องเนาะ
มาหน่อยดิ
โอ้ หมอน้อยบ่มีเนาะอยู่เฮือนอาพุ่นเนาะ โดยพี่น้องเนาะก็สิได้พาทางภรรยาเพิ่นกลับแล้วพี่น้องเนาะอ่ะไปต่อกันอยู่หน้าเด้อพี่น้องเนาะไปจบคลิปอยู่หน้าพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าขับรถพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดนาแล้วพี่น้องเนาะพาทางภรรยาเพิ่น ไปโรงหมออะไรพี่น้องเนาะไปกวด กวดเพิ่นอาการเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็มา ฮอดนามา เกลือไก่เกลือม้า พี่น้องเนาะมาจอบหน้าแน่ โดนๆมาเทื่อนึงบ่เผยกับพี่น้องเลย อ่าแต่ว่างัวนี่ตอนแรกเพิ่นมาพี่น้องเนาะ อ่างัวก็อยู่หน้าพี่น้องเลย
อ่า
อ่าก็คือทางลูกสาว ได้มาฮอดแล้วบ่ อ๋อเป็นแล้วอาการ เพิ่นให้กินยาจักง่วงกินข้าวบ่
กินข้าวตอนเที่ยงกันนะมาฮอดเรือนเลย
อืม เพื่อนกินเนาะ อืมแต่ว่าได้ได้ซักบ่ยาน่ะ
ฮึบอก
เพิ่นบ่ซักให้บ่
ฮะ
อ๋อเพิ่นบ่ซักให้ซ้ำเนาะ
เออเขาไม่ได้เป็นใครหรอก
โดย ฮะ
เขาไม่ได้เป็นใครหรอก
บ่ได้เป็นไข้เนาะเอาโอเคซะเนาะพี่น้องเนาะก็สิ อ่าพากันกลับบ้านก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามาแวะเกลือไก่เกลือมาอยู่นะพี่น้องเนาะ เอาก็สิได้พากันขี่รถเมื่อพี่น้องเนาะ ทางภรรยาเพิ่นก็ อ่าพักผ่อนอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่าวบุญเผยก็ ก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย